เอาละครับผมสวัสดีฮะอยู่กันเกม Teamfight Tactics นะครับไปหยิบเป็นซิกฮะได้มาเป็นคาถาครับ ไอเทมเมื่อครู่นี้ฮะได้มาเป็นเสื้อนะครับและตอนนี้ก็ซิกตัวที่2คาสดินมาตัวหนึ่งกลายพันธุ์วันนี้มานานน้อยลงอีกแล้วนะฮะซึ่งก็มีคาสดิน2ตัวน็อกเทิร์นอีก2ตัวซิก2ตัวโอ้โหแบบตังไม่มีดึงอ่ะอยากได้จัง ดูไอเทมฮะไอเทมออกมาเป็นธนูครับตอนนี้เราได้กุนซูแล้วนะฮะก็เดี๋ยวดูกันอีกทีว่าตัวอะไรมา2ดาวก็ไปทางสายนั้นครับส่วน augment ฮะ augment ของเรามีเป็นส่องแสงเพิ่มอีกช่องหนึ่งนะครับผมว่าอันนี้น่าจะเด็ดสุดละแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าส่องตรงไหนยังไม่ได้เช็คเลยอ่ะมาลองดูฮะได้ตัวเซนน่ามาด้วยครับรอบนี้ก็ได้ชิ้นส่วนกันอีกแล้วมา โอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับก็สวยดีสวยดีด้านหลังก็สวยด้านหน้าก็ยังพอไถๆไปให้ไอเลียได้นะฮะ อันนี้คือถ้าจะเล่นชิ้นส่วนนะฮะแต่เดี๋ยวผมมองไว้ก็จู่โจมก็น่าสนใจเพราะว่าถ้าจู่โจมก็จะมีทั้งไอเรียมีทั้งซิลเวอร์เลยนะครับแสงก็ใช้งานได้ค่อนข้าง combo กับจู่โจมได้ดีนะฮะตอนนี้ถ้าได้มาเป็นตัวนะครับเดี๋ยวหยิบจาวานมาเผื่อจู่โจมแล้วก็ได้นาด้วยนาก็202,000ได้เลยนะฮะไปไว้หน้าก็ได้นะนา ผมว่านี่ก่อนดีกว่าฮะยอร์เดนครับยอร์เดนเก็บเงินต้นเกมมันก่อนดีกว่ามีอาคมมียอร์เดนขั้นหนึ่งเดี๋ยวต่อไปอาจจะลงเซน่า202,000ไม่ก็จาวานครับลงไปทำจู่โจมนะฮะรอบนี้เอสเรียวมาชิ้นส่วนผมก็ยังไม่ทิ้งนะไม่รู้ว่าเล่นอะไรได้ก็เดี๋ยวไปทางนั้นแหละฮะไปคู่กับส่องแสง ก็ยืนพื้นที่ส่องแสงก่อนนะฮะไปชิ้นส่วนมันก็ได้ด้านหลังเป็นจิงด้านหน้าเป็นไอเรียหรือไปจู่โจมก็ด้านหลังเป็นซิลเวอร์ด้านหน้าไอเรียเหมือนกันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับรอบนี้ฮะเจอกับถึกทนครับเปิดมาขั้นหนึ่งนะฮะอักเมนทหารรับจ้างครับแต่ยังไม่ได้เปิดนะครับชนะไป โอเคฮะตัว1บาทเราคงไม่มีอะไรที่น่าจะต้องปั้นนะครับงั้นไปเวล4เลยทำเป็น202,000ไปก่อนได้มานานะฮะให้นาได้ skill ได้รัวฮะปลารัวๆรวมทั้งซิกด้วยนะครับ ก็202,000มันได้มานาแบบขึ้นเรื่อยๆตามวินาทีนะฮะก็ skill อาจจะเร็วขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งรอบนี้ก็ยอร์เดนฮะมียอร์เดนผมไม่ได้เล่นนะฮะแต่เอามาเก็บเงินต้นเกมเดี๋ยวท้ายเกมว่าจะขายซิกขายเวกนะฮะ ไปกันต่อเลยแล้วกันนะฮะตรงนี้เราได้จาวานมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วก็ได้ซิกจากประสานยอร์เดนฮะเด้งขึ้นมานะครับอาจจะตัดไปลุดลัดหน่อยจะได้ไปถึงช่วงเวลาสำคัญสำคัญได้ค่อนข้างเร็วกว่าเดิมนะครับอ่ะรอบนี้มือสังหารขั้นหนึ่งครับฝั่งเรามีนามีตัว3บาทด้านหน้าก็ยืนได้โอเคอยู่ชนะไป ผมว่าผมจะเล่นจู่โจมนะฮะ ไอเทมตอนนี้ค่อนข้างไปทาง silver มากเลยมีกุนซูละ ก็เดี๋ยวต้องเปิดไอเทมชิ้นใหม่ครับ เป็น Statikk Shiv นะครับ เอามาทำ damage แบบสายฟ้าโดนได้หลายตัว หรือไม่ก็พวก Critical เจาะเกราะเป็นชิ้นที่3นะครับ แต่ชิ้นที่ 2 ผมว่ายังไงก็น่าจะต้องเป็นสายฟ้า Statikk Shiv จะช่วยได้เยอะมากๆเลย เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปเอาเป็นธนูไม่ก็เนี่ยฮะน้ำตาครับ2 บาท ที่เหลือก็เดี๋ยวหาธนูอีกอันหนึ่งนะครับ โอ้โห นามาด้วยสุดยอด เอาจริงเราปั้นนาแบกก็ได้นะฮะ แต่ผมว่าถ้าจะปั้นนาแบกมันต้อง3ดาวก็ต้องไปทางยอร์เดนมันจะไปได้นา3ดาวง่ายกว่า ซึ่งถ้าเล่นยอร์เดนขั้นเดียวครับ ผมว่ากว่านาจะ3ดาวมันสุ่มแบบโคตรๆเลยครับ เพราะ rate ตัว3บาทที่ยอร์เดนโผล่มามันจะต่ำกว่าตัว1บาท2บาทค่อนข้างเยอะ เพราะงั้นก็อาจจะข้ามนาไปนะครับมัวแต่คิดครับไม่ได้ลงเวลลืมไปเลย ก็มีผลนิดหน่อยครับเพราะถ้าเราลงเวลไปเวล5เนี่ยมันจะมีโอกาสสัก 2% นะเจอตัว4บาทครับมันก็จะไปทางเลือกไปทำของอะไรได้ง่ายกว่าครับพอเจอตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะรอบนี้ฮะเจอกับเพคเทคครับเหมือนว่ายังขั้น1อยู่นะครับใส่ตัวซ้ำมา2ตัวเท่ากับว่าลงมาแค่3นาของเราได้อยู่นะครับตีได้แรงอยู่ฮะแปลงร่างแล้วครับ skill ก็ปาไปอ้าวปาวึดด้วยกลายเป็นบทแท้งแทนนะครับให้ซิกเนี่ย skill ฟรีไปชนะไปในรอบนี้ครับ โอเคครับเก็บเงินได้30แล้วนะฮะจริงๆลงเวลไป5ก็ได้แต่ไม่เป็นไรอีกสักรอบหนึ่งก็ได้เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองไหนๆก็พลาดไปแล้วนะฮะเอาดอกเบี้ยแล้วกันคิดซะว่าตัวแรมันยังไม่ออกมานะ เอาละครับรอบนี้ฮะเจอกับเตาเสน่ห์ฮะเลโอน่า VIP มีคนเล่นด้วยอ่ะ อันนี้คือมาลงแรงนะฮะพยายามกดบ่อยๆแหละแต่ก็ไม่ได้ว่าได้คลิปตลอดแหละ <laughs> ปัจจัยมันหลายอย่างครับดวงก็ด้วยฮะบางทีมันก็ไม่ค่อยมาฮะลงแรงบางทีผมเล่นยันเช้าก็ยังไม่ได้พอไปเล่นทั่วไปมันหาห้องง่ายกว่ามันก็จะได้คลิปที่เร็วกว่าเท่านั้นเองนะครับส่วนห้องทั่วไปก็แพ้ยับเยินก็มีบ่อยครั้งไปแพ้ไปครับ มากันที่เวล5ครับได้ 2% นะฮะ2ตัว4บาทนะงั้นเดี๋ยวในรอบนี้ครับเราเอาเล็กไซลงไปได้จู่โจมมาขั้นหนึ่งนะครับ เราดูไอเทมฮะขอธนูเพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะฮะจะได้ทำ Statikk Shiv ได้แต่ไม่มีอย่างน้อยครับเราได้นา2ดาวแล้วนะฮะก็ถือว่าโอเคเลย3บาท2ดาวเร็วฮะแล้วก็ได้คาถามาเพิ่มอีกอันหนึ่งไม่รู้จะไปยังไงเลยฮะไอเรียก็ไม่ได้ใช้กุนซู2อันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กลัวมันจะตีเร็วอย่างเดียวฮะตีเร็วดูดเลือดอย่างเดียวแต่โดนซีซีก็แตกเหมือนกันนะฮะอ่ะมอร์กาน่ามารอบนี้ผมว่าไปนี่ก็ได้นะเสริมแกร่งนะครับเสริมแกร่งมาเป็นตัวแท้งก็ได้นะตอนนี้ก็คิดอยู่ว่าจะหาอะไรแท้งมา stun ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้อยู่นะครับสำหรับมอร์กาน่าเก็บมาไว้ก่อนครับตอนนี้ยอร์เดนเก็บเงินก่อนแล้วกัน ไม่ก็ไปถึกทนฮะแซกมานะครับแต่ถึกทนก็จะได้เลือดอย่างเดียวนะฮะผมว่าทำเสริมแกร่งอาจจะคุ้มกว่าอย่างน้อยได้ต้านเวทนะก็ช่วยให้โดน damage น้อยลงฮะแต่ถ้าเลือดเยอะมันก็โดนเท่าเดิมนะฮะรอบนี้ครับเจอกับนักประดิษฐ์ครับสัญลักษณ์นักประดิษฐ์มาด้วยนะฮะอาจจะได้เห็นมังกรกันในท้ายเกมครับส่วนในรอบนี้ฮะนาของเรา2ดาวได้เปรียบมากๆเลยชนะไปครับ มาอีกตัวฮะมอร์กาน่าครับตอนนี้ก็มีลูลูมาด้วยนะฮะลูลูก็เสริมแกร่งก็ได้อยู่เสริมแกร่งตอนนี้ถ้าเอาแบบจริงๆก็3ตัวแล้วนะฮะเผลอๆไปเสริมแกร่งส่องแสงก็ได้ครับแต่ damage จะน้อยเลย <laughs> จู่โจมดีกว่า เปลี่ยนทีมน่าจะไม่ทันแล้วฮะตอนนี้ของของเรา silver มองไว้แบบน่าจะได้ใช้งานฮะกุนซูครับรอบนี้ฮะเจอกับยอร์เดนครับเป็นยอร์เดนกระสุนแฝดครับก็ใส่เป็น augment กระสุนแฝดนะครับทำให้ได้กระสุนแฝดตอนนี้3แล้วนะครับเพราะว่าใส่ลูเซียนเพิ่มขึ้นมาแต่ก็ได้อยู่ฮะชนะไป augment อันที่2ฮะโผล่ออกมาเป็นการโจมตีได้รับโบนัสความเสียหายเวทฮะ 2.5% ก็โอเคครับผมว่าน่าจะ work ดีแล้วก็ทำความเสียหายตามพลังชีวิตสูงสุดด้วยนะฮะเวลาเจออะไรถึกๆก็น่าจะพอสู้ได้ครับอ่ะไปที่เวล 6 ครับใส่เป็นมอร์กาน่าฮะไปทำเสริมแกร่งทำ stun นะฮะ รอบนี้ครับเจอกับทหารรับจ้างฮะแก๊งแพงจีเวลกันเล็ต2อันเลยฮะน่าจะรอเปลี่ยนกับนู่นหรือเปล่าลูเซียนหรือเปล่าเก็บตัวให้เทคไว้ค่อนข้างเยอะนะฮะน่าจะใช่แหละให้แก๊งแพงได้ให้คอกิได้ครับจีเวลกันเล็ต ไอเทมครับยังคงต้องการธนูฮะต้องการ Statikk Shiv นะครับแต่ได้เลือกคู่สุดท้ายก็คงไม่เหลือ งั้นไปเอาเป็นผ้าคลุมนะครับเผื่อว่าไปทำเป็นบรัตเตอร์นะฮะคาถาเราแบบมี2อันแล้วอ่ะคงไม่เอาเข็มขัดก็มีแล้วยังไม่รู้ไปทำอะไรเลย ลงเวลรัวๆครับรอสุ่มเวล8แล้วกันนะฮะตัว4บาทยากหน่อยแต่ตอนนี้มีนา2ดาวแล้วก็น่าจะพอยิงยาวได้สักนิดหนึ่ง จะทำไอเทมให้นาเลยก็เสียดายฮะไอเทมป้องกันตอนนี้ก็เหมือนว่ายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ได้เต็มที่ก็แค่ Sunfire Cape นะครับอยากได้ไอ้นี่มากกว่าฮะ Bramble Vest มาต้านคีฮะเรามีต้านเวทอยู่แล้วจากเสริมแกร่งนะซึ่งในตอนนี้นาของเราก็เหมือนว่าจะได้เป็นตัว damage หลักเลยลองลงมาก็ซิกครับที่ยิงฟรีอยู่นะฮะชนะไป โอเคครับรอบนี้น่าจะไปเวล 7 ได้ฮะแล้วก็ไปทำเสริมแกร่ง 3 ตัวเป็นขั้น 2 นะครับใส่ลูลูลงไปฮะตอนนี้ซิกหรือไม่ก็เวกเนี่ยเราสามารถขายได้แล้วนะฮะเพราะว่าเอามาใช้แค่ต้นเกมเฉยๆแต่เดี๋ยวรอตัว 4 บาทเป็นจู่โจมสักตัวหนึ่งฮะจะได้ทำจู่โจมขั้น 2 ได้เลย ภาวนาให้ซิลเวอร์ออกมาก่อนนะฮะเพราะไอเทมตอนนี้ค่อนข้างเข้าทางซิลเวอร์มากกว่าฮะส่วนไอเทมอาริเลียไม่มีดาบเลยนะครับเล่นยากครับถ้าไม่มีดาบครับรอบนี้ฮะเจอกับคลาวเสน่ห์ฮะก็เลโอน่า VIP ครับตอนนี้แบบเลือดขึ้นรัวๆฮะถ้าไม่มีรถทิวนี่คือน่าจะสู้ยากครับซันไฟเคปก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดี อดทนกันต่อไปครับรอจู่โจม4 บาทของเราออกมาก่อนนะฮะเจอกันเวล8นะ มาดูไอเทมฮะไอเทมตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะทำไอเทมให้ใครดีระหว่างไอเลียกับซินเวอร์ฮะแล้วก็ออกมาเป็นหมัดครับมีชิ้นเดียวด้วยโอ้โห เฮ้ยมันขาดธนูมันขาดดาบแต่ออกมานี่คือไม่ตรงที่จะเล่นเลยนะฮะทำไม่ถูกเหมือนกันทำเป็น Quicksilver ได้อยู่นะครับคู่กับกุนซูก็ได้ฮะได้เร็วและเอา damage จากจู่โจมครับแต่อยากได้พวกเจาะเกาะพวกคิอะไรอย่างนี้บ้างก็อย่างน้อย Statikk Shiv ก็ได้อะจะได้มีสายฟ้าโดนได้หลายตัวได้บ้างอะ ดูจากไอเทมแล้วถ้าบิวไปทางไอเรียเนี่ยน่าจะยากนะฮะไอเรียเนี่ยต้องมีดาบต้องมีหมัดฮะเยอะหน่อยนะครับทำเป็น Giant ทำเป็น Infinity Edge นะครับทำเป็น Last Whisper อะไรอย่างเงี้ยฮะ Bloodthirster ก็ได้ Quicksilver ก็สำคัญนะฮะแต่ดูจากไอเทมในคลังแล้วน่าจะไปไม่ได้ครับไป Silver น่าจะง่ายกว่า รอเวล8อยู่ครับเดี๋ยวจะสุ่มฮะตอนนี้น่าจะไปได้แล้วมั้งอาจจะไม่ถึง50ถ้าสำหรับเงินแต่จะเอาตัวแล้วฮะไป มอร์กาน่าไป2ตัวแล้วกันฮะช่วยกันยืนแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มได้ซินเวอร์แล้วครับ โอเคเลยฮะแทนซิกเลยแล้วกันครับซิกเนี่ยตอนนี้ใช้ไปก่อนก็ได้ <laughs> ไม่มีตัวจะลงครับมีแต่ตัว1ดาวทั้งนั้นเลยทำกุนซูให้เลยก็ได้ฮะส่วนไอเทมชิ้นต่อไปอาจจะต้องรอก่อนนะครับผมอยากจะเก็บบัตรไว้ทำอย่างอื่นฮะไม่คริก็ Last Whisper หรือถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ต้อง Quicksilver แหละครับ รอบนี้ครับเจอกับยอร์เดนฮะอาร์คเมนยอร์เดนนะครับพยายามจะเล่นยอร์เดนแต่เหมือนจะปั้นไม่เกิดซึ่งวันนี้ก็มีคนเล่นยอร์เดนอยู่เยอะเหมือนกันนะครับผมก็ใช้ต้นเกมด้วยหรือไม่บางทีเขาอาจจะเปลี่ยนสายก็ได้ฮะไปเล่นอย่างอื่นนะตอนนี้ก็เวล7แล้วนะครับอาจจะโลโลแล้วก็ได้ฮะและในรอบนี้ก็เรียบร้อยครับซิลเวอร์เราแตกไปก่อนเลยฮะโดนทารอนมาล้วงครับแพ้ไป เอาว่ามา2ตัวเลยฮะทั้งไอเรียทั้งซินเวอร์นะฮะสุดยอดไปเลยดีกว่านะฮะจู่โจม4อ่ะยอร์เดนเดี๋ยวโละทิ้งแล้วนะครับ ใช้ไปก่อนก็ได้นะซิกยัง2ดาวอยู่ <laughs> ไม่มีตัวอะไรมาเป็น2ดาวเท่าไหร่ฮะก็ใช้ซิกไปก่อนก็ได้ เล็กไซครับ2ดาวฮะขึ้นมาตัวแท้งมอกันหน้าสวยงามครับผมโอเคชิ้นส่วนวันนี้คงไม่ทำมั้งไม่จำเป็นนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะเน้นซิลเวอร์เพราะดูจากไอเทมแล้วไอเรียไม่น่าจะปั้นได้เท่าไหร่แต่ก็ไว้แนวหน้าก็ได้ดูดเลือดได้ตีแรงฮะถ้าแสงสามนะครับรอบนี้ครับเจอกับทหารรับจ้างนะฮะไอเทมยังอยู่ที่แก๊งแพงอยู่นะครับสงสัยยังไม่ได้เปิดหีบแก๊งแพงก็เลยยังไม่ได้ขายทิ้งนะ ไอเทมครับได้เลือกคู่ที่3นะฮะธนูของเรายังคงต้องการอยู่เพราะตอนนี้ไม่มีใช้เลย <laughs> ก็อยู่นู่นเลยนะฮะเซเลฟีนครับและก็น่าจะหายไปมั้งน้ำตาเขาไม่เอาน่าจะโดนแล้ว เอ้าได้ว่ะ เงียบย้อย โอเคครับไอเทมหลักของซิลเวอร์น่าจะครบแล้วนะฮะอีกชิ้นหนึ่งก็ Quicksilver ก็ได้ครับแต่อยากได้อะไรที่มันเจาะเกราะสักหน่อยฮะลาซิเฟอร์ก็ได้นะซึ่งจริงๆ Quicksilver ก็สำคัญฮะทำให้ตีได้เร็วเอามา combo กับ Statikk Shiv ก็ได้ครับแต่เดี๋ยวลองดูก่อนฮะเผื่อว่าเจอทีมถึกอ่ะผมกลัวจะตีไม่ไหว มอร์กาน่าครับมาอีกตัวฮะจะ3ไป3เอามาแท้งก็ดีเหมือนกันนะเอ้านาก็มาไอเรียก็มาครับไอเรียไม่น่าเหลือไอเทมให้แล้วนะฮะเหลือแค่ Sunfire Cape แล้วตอนนี้รอบนี้ครับเจอกับยอร์เดนครับกระสุน8ครับเลือดเยอะๆทั้งนั้นเลยซินเวอร์เราไม่ได้ตีฟรีครับผมย้ายตัวมากันไว้เผื่อโดน assassin โดดมานะฮะก็เรียบร้อยฮะแนวหน้ายืนไม่ไหวแพ้ไป อักเบนอันที่3ครับยอร์เดนมาทำไม <laughs> เอาดีกว่าจู่โจมฮะจู่โจมตีติดคริแล้วจะได้ตันนะครับน่าสนใจเลย รอบนี้มีซิลโก้มาฮะซิลโก้ถ้าจะเล่นวางตัวไม่ถูกเลยฮะแสงอยู่กันคนละฝั่งเลยแล้วก็ถ้าจะ buff ก็ buff ได้แค่ตัวแนวหน้าฮะไม่คุ้มเท่าไหร่ข้ามไปแล้วกันครับเดี๋ยวหาตัว4บาทตัวแบกเรา2ดาวก่อนฮะเซนน่า2ดาวแล้วโอเคเมื่อกี้มีโอเลน่านะฮะไม่ได้ดึงมาก็ทำเป็นเสริมแกร่งได้ครับลืมไปเสริมแกร่งของเรายังไม่ครบ4ตัวเลยบลอมหน่อยไหมบลอมมาตันแก้ขัดหน่อยไหม อ่ะมาบลอมดีกว่า มาครับมาครับมาช่วยตันแนวหน้าหน่อยฮะมอร์กาน่าตันคนเดียวไม่ไหวแต่ถ้าโอเลน่าเมื่อกี้ดึงมาก็น่าจะช่วยได้แล้วโอ้โหมอร์กาน่ามาอีก2ตัว ขายอะไรดีขายอะไรดีขายอะไรดี ขายทำไมก็ไม่รู้เพราะว่ามันขึ้น2ดาวได้ <laughs> ลืม จาวานก็ยังอยู่ครับลืมไปเลยว่าจาวานนี่ไม่ได้ใช้นะฮะควรจะขายทิ้งผมลืมเยอะแยะเลยหลังๆเริ่มคิดเยอะเริ่มเบลอละอ่ะรอบนี้ครับเจอกับกระสุนแฝดฮะเปิดมาคู่กับทหารรับจ้างฮะมีอัพเบนซ์ส่องแสงมาช่วยนิดหน่อยครับซินเวอร์ของเราได้ฟรีอยู่ฮะชนะไปครับ โอเคครับลองดูไอเทมของคลิปกันนะฮะว่าจะออกมาเป็นอะไรถ้ามันทำอะไรไม่ได้ก็คงจะเป็น Quicksilver ฮะ ตัวมาก่อนเลยฮะ2 บาทครับแล้วก็น้ำเงินน้ำเงินเฮ้ยไอเทมแทงก็มา หมดครับ Quicksilver ฮะทำอะไรไม่ได้แล้วครับหรือว่า Hand of Justice ก็ไม่คุ้มอีกแหละ Quicksilver คุ้มกว่าได้ความเร็วไป combo คู่กับ Statikk Shiv นะครับรอบนี้ครับมีกาลิโอมาฮะแต่ถ้าจะเล่นก็น่าจะใช้ช่องเยอะเลยไปแสง3ตอนนี้ก็คงจะต้องเอาเสริมแกร่งออกอีกอะมาดูไอเทมแท้งกันดีกว่าฮะไอเทมแท้งก็เข็มขัดบานเลยนะครับทำ Warmog มันจะได้แต่เลือดเหรอดิเอาอะไรดีกว่าเอานี่ก่อน Sunfire Cape ก่อนได้ทั้งเลือดได้ทั้งป้องกันกายภาพนะครับก็ได้ลดฮิวด้วยให้มอร์กาน่าน่าจะดีกว่านะครับมอร์กาน่าตอนนี้2ดาว2ตัวจะ3แล้วมีลุ้นๆอยู่แล้วมันก็จะเหลือเป็น Redemption กับโมเรโลฮะก็มอร์กาน่าก็ได้อยู่ฮะ3อันนี้ครบเลยครับสำหรับไอเทมมอร์กาน่าโอเครอบนี้ฮะเจอกับเพคเทคครับใช้เป็นซินเวอร์เหมือนกันฮะเปิดมาด้วยกุนซูก่อนแต่ไอเทมเราค่อนข้าง full ให้ซินเวอร์ครบแล้วนะครับยืน2แสงด้วยฮะแต่เสียดายตอนนี้ยังไม่3ครับชนะไป เซนน่าครับมาอีกตัวเลยฮะกาลิโอจริงๆอยากเล่นนะได้ stun มาเพิ่มอ่ะแต่ถ้าจะเล่นก็เอาเสริมแกร่งออกครับซึ่งเสริมแกร่งตอนนี้มอร์กาน่าค่อนข้างไปได้ดีอยู่อ่ะมาสักทีครับส่องแสง3นะฮะเซเลฟีนไปครับได้ดูดเลือดแล้วนะฮะแล้วก็มอร์กาน่าจะ3ดาวจริงๆครับขาดอีก2ตัวพร้อมกับมีโอเลน่าฮะโอเลน่าไปทำเสริมแกร่ง4ได้นะได้ stun ด้วยครับช่วยได้ดีฮะแต่ไม่ทันได้คิดครับลืมไปฮะอีกแล้ว <laughs> ผ่านไปหลายรอบแล้วโอเลน่าเนี่ยคือพอมันไม่มีฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงผมก็มองข้ามมันทุกทีเลยรอบนี้ครับเจอกับนักประดิษฐ์ฮะนักประดิษฐ์7ครับมังกรมาแล้วด้วยฮะซินเวอร์เรามีควิกซินเวอร์อยู่นะครับก็ช่วยได้เยอะอยู่ฮะไม่ติด stun ของมังกรครับทำ damage ได้รัวๆทำแสง3แล้วด้วยฮะดูดเลือดได้ครับจิงโดดมาฮะจิงไม่รอดครับเรียบร้อยฮะแบบนี้ชนะไป เซราฟีนตัวที่2ฮะยังไม่2ดาวครับรอกันต่อไปไปที่เวล5นี่ก็คือเสริมแกร่ง4ได้นะฮะเสริมแกร่ง4คู่กับจู่โจม4 2แสง3สวยๆรอบนี้ครับเจอกับยอร์เดนครับเอามาคู่กับพราวเสน่ห์ฮะ HP ยังมีเยอะอยู่นะครับยังอันดับหนึ่งอยู่เลยและเหมือนว่าจะเน้นไปที่ตัว VIP ครับซินด้า skill burn ได้ฮะแล้วก็ฮิวเพื่อนได้ครับซึ่งสายฟ้าของเราก็ไปต่อตัวแนวหลังฮะช่วยได้พอสมควรอยู่นะครับเอาไปเก็บตัวเล็กๆได้ตัวแบบว่าบางๆนะฮะ เหลือ 4 ทีมสุดท้ายครับ ไอเทมไม่รู้จะเอาอะไรนอกจากไอเทม support นะก็นี่ครับซิกฮาราวฮะมาช่วยเพิ่มความเร็วการโจมตีครับ ยิ่งตีเร็วสายฟ้ายิ่งถี่นะฮะก็เดี๋ยวเราเก็บเงินลงเลเวลดีกว่าไหนๆตอนนี้ซิลเวอร์2ดาวแล้วนะฮะก็น่าจะยิงยาวได้ในระดับหนึ่งนะครับอ่ะเอาไอเทมให้นาฮะ buff ให้ซิลเวอร์กับนี่ดีกว่าเซนน่าดีกว่า รอบนี้ครับเจอกับเฮกเทคฮะเฮกเทคใช้เป็นซิลเวอร์เหมือนกันฮะซิลเวอร์ใส่เป็น Hand of Justice ครับคุณซูแล้วก็ดูดเลือดฮะ Bloodthirster 3ดาวค่อนข้างเยอะเลยเจาะไปไม่ถึงครับส่งสายฟ้าไปหาซิลเวอร์เขาอย่างเดียวนะฮะก็ช่วยได้เยอะอยู่ฮะเกราะเฮกเทคเนี่ยลดหายไปครับแทบจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ชนะไปครับ มีเป็นเจสมาฮะเจสน่าสนใจเลยนะฮะมา buff ตัวแนวหลังให้ซินเวอร์ฮะตีได้เร็วขึ้นอีกนะครับก็น่าสนใจเลยเสริมแกร่งตอนนี้มัน ไม่ได้ใช้แล้วมั้งเอาออกไปสักขั้นหนึ่งก็แล้วกันนะครับเหลือแค่ขั้นเดียวแล้วก็เอาเจสมา buff ดีกว่า เดี๋ยวค่อยทำใหม่ครับเสริมแกร่งฮะทำตอนเวล9ก็โอเคฮะรอบนี้ครับเจอกับเร่งเวลาฮะเร่งเวลาใส่เป็นดาเวนด้วยฮะแต่ดาเวนก็โดนไปเหมือนกันฮะอักเมนเร่งเวลาทำหยุดเวลาทั้งสองฝั่งครับถ้าตัวไหนไม่ใช่ตัวเร่งเวลาเนี่ยจะโดนหยุดค้างไว้ฮะและในรอบนี้เหมือนว่าเกือบแพ้ฮะโอ้โหซินเวอร์ปายับยับดูดเลือดกลับมาเรียบร้อยฮะชนะไป เซนน่าก็จะ3อ่ะ <laughs> หยิบมาไว้ก่อนครับผมไม่รู้ว่าใช้ไม่ใช้อะนะแต่เล่นส่องแสงยังไงก็ใช้ครับถ้า3ดาวได้ก็โอเคอะไอเทมฮะออกมาเฮกเทคกันเบดครับไม่รู้จะให้ใครอาจจะต้องให้นู่นแหละฮะไอเรียครับวันนี้ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมากมายแต่ยืนส่องแสงก็ได้ skill บ่อย skill บ่อยก็ไปฮิวเพื่อนนะฮะ โอเคครับมีเงิน70ครับคิดว่ารอบนี้น่าจะไปทางเวล9ได้เลยนะฮะก็ทำเสริมแกร่งกลับขึ้นมาเป็นขั้น2ครับใส่ลูลูลงไปแก้ขัดนะฮะอาจจะเปลี่ยนเป็นโอเลน่าถ้าไม่ลืม <laughs> อ่ะสุ่มตัวกันครับ เซลิเหรอเซลิ sniper ไม่ได้ใช้ช่างมันดีกว่าไม่มีไอเทมด้วยเล็กไซเอามาไว้ก่อนครับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะโอเลน่ามาแล้วฮะเอาเป็นนี่เอ้าไม่ใช่ดินี่โอเลน่าไม่ใช่กันเอ้าเรียบร้อย <laughs> อด รอบนี้ครับเจอกับยอร์เดนฮะแล้วก็ VIP ซินด้าครับเป็นเลเวล9แล้วนะฮะแต่ยังไม่ละทิ้งยอร์เดนครับยอร์เดนยังเต็มคลังอยู่นะฮะแต่ยังไม่3ดาวสักตัวครับน่าจะมายากครับท่านหลอดชนะไปครับไอเรียยังไม่ตายเลยเหรอในรอบนี้ เซราฟีนครับ2ดาวฮะมาอีกตัวครับซินเวอร์อ่ะไปครับตอนนี้เราเอาโอลิน่าลงไปแล้วนะฮะ <laughs> ก็จะได้ stun เพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีโอลิน่ามาอีกตัวครับมีจิงมาทำชิ้นส่วนก็ได้ครับได้เกราะมานิดหนึ่งอ่ะหยิบมาไว้ก่อนครับเล่นไม่เล่นไม่รู้ฮะถ้า2ดาวก็อาจจะไปแทนเจสก็ได้ครับ เอาเรียบร้อยไอริเลีย2ดาววันนี้2ดาวช้าหน่อยครับแต่ก็2ดาวจนได้ฮะไอริเลียวันนี้ไม่มีบทบาทเท่าไหร่แต่ก็ได้ยินส่องแสงนะ <laughs> รอบนี้ครับเจอกับเร่งเวลาฮะแล้วก็ใช้เป็นดราเวนฮะดราเวนนี่เอามาใช้ได้คู่กับคามิลฮะเปิดเป็นท้าดวลนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันฮะซึ่งเขาก็มีเซรีฮะเปิดซาวเสน่ห์มาด้วยมั้งไปคู่กับจินฮะทำ sniper ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะครับอ่ะชนะไปฮะ ยังไงจิงยังไงจิงอยากเล่นด้วยอ่ะจิงอยากลงแทนเจสเหรอจิง <laughs> เซลฟีนน่าจะเอามาไว้ก่อนแล้วกันครับนาน่าจะไม่ขึ้นนะฮะตอนแรกว่าจะพยายามปั้นนาให้ไป3ดาวนะเพราะว่าจู่โจมทำตีคลิอะไรเงี้ยจะได้ stun นะฮะไป combo คู่กับอักเมนได้ครับอ่ะไอเรียฮะมาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มอร์กันน่าวะมอร์กันน่าจะ3ดาววะมอร์กันน่า ขายใครดีอ่ะเซนน่าก็จะ3ฮะแต่เซนน่าไม่ทำแล้วกันนะครับน่าจะข้ามไปอ่ะเอามอร์กาน่ามาแทนฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำเน้นตัวจู่โจมครับก็เอาพวกซินเวอร์พวกมอร์กาน่าฮะขึ้น3ดาวครับรอบนี้ฮะเจอกับเร่งเวลาฮะหยุดค้างไปครับตีไม่ออกชั่วคราวฮะดาวเว่นเขาค่อนข้างฟรีอยู่เซริไถไปไถมาแต่โดนสายฟ้าตายไปชนะไปในรอบนี้ครับ เหลือเป็น2ทีมสุดท้ายแล้วนะฮะมี Infinity Edge นะครับเดี๋ยวหยิบไปให้นี่ก็ได้ฮะไอริเลียจู่โจมทั้งทียังไม่มี damage อะไรเลย <laughs> ใช้ให้คุ้มหน่อยอย่างน้อยมี critical มีดูดเลือดมี Hextech Gunblade เอ้าไอริเลียว่ะไอริเลียจะ3หรอโอเรน่าไหมโอเรน่าขายออกไหม โอเลียน่ามันเอามา CC ได้ครับมา stun ได้ครับก็ในทีมเราไม่ค่อยมีเลยนะฮะก็มีแค่มอร์กาน่าที่ยืนด้านหน้าและ stun ไม่โดนตัวด้านหลังโอเรน่าก็ช่วยได้ฮะแต่เดี๋ยวลองดูครับเผื่อได้ไอเรีย3ดาวเลยครับเอาว่ะจิง2ดาวแล้วฮะจิงอยากเล่นครับส่วนซินเวอร์2ดาว2ตัวฮะขาดอีกนิดนึงตอนนี้ก็เหลือ2ทีมสุดท้ายนะฮะถ้าโอเลน่าไปตันโดนดาเว่นก็จะเป็นอะไรที่ดีอยู่นะฮะและตอนนี้ก็มีชิ้นส่วนเพิ่มขึ้นมาฮะได้เกราะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเรียบร้อยครับด้านหน้าแตกไปหมดครับโอ้โหทั้งไอริเลียทั้งมอร์กาน่าฮะแทงไม่เหลือแล้วครับฝั่งเราก็มีจิงครับจิงโดดไปเรียบร้อยฮะจิงพลิกเกมได้อยู่นะฮะเนี่ยโอเค จิงมารัวๆโอ้โหปะจิงก็จิงอะ มอร์กาน่า3ดาวเรียบร้อยแล้วฮะ แต่ยืนอยู่คนเดียวครับมันก็อาจจะยืนได้ไม่นานเท่าไหร่ผมก็เอาเล็กไซเนี่ยไปปิดไอริเลียนะฮะไม่งั้นไอริเลียนี่โดน damage หนักหน่วงอยู่แล้วถ้าจะให้มอร์กาน่าไปทางซ้ายหน่อยผมว่าทางขวาอาจจะหลุดมาหาซินเวอร์ได้ก็เลยต้องวางมันแบบนี้ไปก่อนอะ ลองดูครับยังรอดอยู่ไหมฮะเมื่อกี้นี้ก็เสี่ยงตายอยู่เหมือนกันนะครับ augment เร่งเวลานี้ค่อนข้างทำพิษครับหยุดทีแบบเนี่ยฮะและเขามีตัวเป็นจินครับได้ยิงฮะจิน2ดาวแม้ไม่มีไอเทมก็เจ็บอยู่นะฮะเรียบร้อยครับมอร์กาน่าเราหายแล้วฮะตอนนี้จิงโดดไปครับโดดไปบึ้มด้านหลังทำ burn แล้วก็ลดฮิวด้วยฮะฮิวไม่ขึ้นครับชนะไป ไอเทมครับได้กุนซูฮะโอเคไอเทมให้จริงได้นะฮะ ตอนนี้อยากได้ silver อีก3ตัวจังเลยครับขาดอีกนิดนึงจะ3ดาวแล้ว silver 3ดาวหน่อยแล้วสวยๆจิงมารัวๆเลยวันนี้สุดยอด
Stands for Jinx.
อ้าวมาแล้วครับอีกตัวหนึ่งฮะขายนะฮะไอเดียไม่เล่นแล้วครับไม่เล่นไอเดียจริงเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนอีก2ตัวอีก2ตัวอีก2ตัวหมดแล้วตังค์2ตัวอีก2ตัวเจสว่ะ
I'm always ready.
ดูจากเกมแล้วครับเมื่อกี้คือโอเลน่าของเรา skill แทบจะไม่ออกเลย <laughs> น่าจะเอาเจสไปลงแทนโอเลน่านะฮะเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าแล้วกันครับรอบนี้ฮะเป็นยังไงบ้างนี่ฮะโดนหยุดแล้วครับพอโดนหยุดปุ๊บโอเลน่าก็แข็งตามไปนะครับ skill เนี่ยกว่าจะออกครับมันช้ามากๆเลยฮะแล้วก็ออกมาก็เหมือนกับไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่อย่างดีก็สร้างโล่ให้เพื่อนนะครับก็น่าจะเอาเจสมาแทนฮะอ่ะเรียบร้อยจบแล้วครับคิดช้าไปหน่อยแต่ก็พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ถูๆไถๆได้อยู่ <laughs> นะฮะอ่ะวันนี้อยู่กันกับ4จู่โจมครับอยากเล่น6เหมือนกันแต่ไม่มีสัญลักษณ์นะฮะเอามาคู่กับส่องแสง2ช่องครับหน้าก็ได้หลังก็ดีด้านหน้าก็มีไอเดียวันนี้ไม่มีบทบาทเท่าไหร่ก็น่าขายไอเดียเอา Infinity Edge ไปให้จริงน่าจะดีกว่านะฮะ จบไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ